สต็อกไว้พอประมาณครับ เดี๋ยวผมมาดู รายการส่งของวันนี้ครับ มีเบาะสามใบ มีโอเก่าสองใบครับแล้วก็ฟีโน่หนึ่งใบแล้วก็ มีสวิตช์ข้างซ้ายครับ หนึ่งชุด เบาะนี้จบไปหกร้อยบาทนะครับสามใบนี้รวมส่งให้เลย สวิตช์ร้อยห้าสิบครับ ท่อเจ็ดร้อยท่อผ่าครับ คอสามสองออกสามแปดครับ อันนี้เจ็ดร้อยแล้วก็ สวิงอาร์ม กับ แครงด้านซ้ายครับ บวกด้วยสายกราวอันนี้จบไปห้าร้อยครับชุดนี้ รวมส่งให้เลย ฟีโน่เข้าใหม่ครับเมื่อวาน ยังไม่ได้รื้อนะครับ สนใจเช่นไหนก็ทักถามเข้ามาได้ครับ ชุดสายไฟ มีโอสองตา ฟีโน่ แล้วก็มีนูโวครับมีสามชุดครับกองอยู่นี่ ชุดละสามร้อยห้าสิบครับพร้อมใช้เลยมีกล่องมีอะไรให้หมดครับ อะไรเครื่อง แขนขวาครับมีครับเสื้อสูบ ใบละร้อยห้าสิบรวมส่งครับเสื้อ ฝาตัวนี้ อันละสองร้อยห้าสิบรวมส่งครับ ไม่ให้เสานะเสาถอดออกถ้าเอาเสาด้วยก็เป็นสามร้อยบาทครับ ประมาณนี้ นะสตาร์ทตัวละร้อยห้าสิบครับรวมส่ง แท่นเครื่อง สองร้อยบาทรวมส่งครับ อะไร พวกปั๊มชุดละสามร้อยแปดสิบครับปั๊มบนล่างพร้อมสายพร้อมใช้ชุดละสามร้อยแปดสิบรวมส่ง บังโคลนหน้านูโว เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งครับ อันนี้แท้นะครับนี่แท้ครับ โชคหลัง คู่ละสามร้อยครับโชคหลังของ เอ็ม เอ็กซ์ รวมส่งครับ พวกนี้ก็ อันละสามร้อยครับไอชุดละสามร้อยรวมส่งส่วนตัวนี้สี่ร้อยครับของ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่รั่วนะครับ ดุมลูกละร้อยห้าสิบรวมส่งครับดุมดุมหลัง พวกผักเท้า ชุดละร้อยยี่สิบครับ ขาตั้งก็ร้อยยี่สิบ อันนี้ร้อยสิบสี่นิ้ว คู่ละห้าร้อยห้าสิบครับรวมส่ง ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ชุดละร้อยห้าสิบครับมัดไฟ ท่อเดิมมีโอ ใบละสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งครับท่อเดิม แล้วพวกเบาะใบละสองร้อยห้าสิบครับ เอาหลายชิ้นก็ลดได้ครับเบาะ อันนี้ยังไม่ขายครับอันนี้ไว้ใส่รถตัวเอง ประมาณนี้ครับสินค้า พวกนั้นอันละสามร้อยนะฝาครอบครับ มีชุดสีอยู่ ด้านหลังเลยครับพวกชิ้นดำ ดูครับ มาเลือกเอาครับชิ้นละสี่สิบห้าสิบบาทมาเอาเองนะครับพวกนี้มันมีตำหนิบ้าง สมบูรณ์บ้างนะครับ โครงอยู่ด้านนู้น ประมาณนี้ก่อนครับผม